สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขมชาติ ชาแนล นะครับ ตามที่เมื่อเช้าที่ผมลงช็อตไปนะครับ เกี่ยวกับน้องบีนะครับ ตอนนี้ผมมีของดีจากน้องน้องบีนะฮะ มาให้ดูนะครับ วันนี้น้องบีจะโชว์ผลงานที่สมัยสมัยที่เขาเรียนน้องน้องบีเรียนที่ไหนนะฮะตอนนั้น
เอ่อเรียนสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับแต่ตอนนี้ทำตอนที่ได้ทำงานแล้วครับ
ครับครับ
จ้ะ
อ๋อ
อันนี้ไปไปขออนุญาตครูเขาเรียน
ตั้งตั้งแต่พศ
ประมาณปีห้าห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองไล่ขึ้นมาผมจำปีไม่ได้ครับเพราะมันทำต่อเนื่องหลายปีครับ
ตัวนี้ ครับ
มันไม่ได้ทำทีเดียวเสร็จ
อ๋ออันนี้อันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้เสียงนี้เรียกหนุมานครองเมืองครับ
หนุหนุมานครองเมืองนะครับ
ครับ
ครับ
ก็คือตอนที่เรียนเนี่ยครูเขาจะให้เลือกระหว่างหัวยักษ์กับหัวลิงถ้าเป็นหัวครูเนี่ยยังทำไม่ได้จนกว่าอายุจะสามสิบห้าแล้วผ่านเกณฑ์การบวชก่อนถึงจะทำเศียรครูได้
อืม อืมอันอันนี้แบบว่าถ้าอายุอายุต่ำแล้วก็ไม่บวชยังไม่บวชนี่ห้ามทำ
ครับ ครับ ใช่ ครับแล้วต้องไหว้ครูก่อนด้วยครับ
อ๋อ ครับผมครับผม
ไหว้ครูโขนก่อนด้วย
ครับครับ
แล้วทีนี้พอเริ่มเขียนลายเขียนอะไรได้ครูก็จะให้เลือกระหว่างเศียรยักษ์กับเศียรลิงแต่ผมชอบเศียรลิงแต่ทีนี้ว่าลิงเนี่ยมันไม่ได้ศึกษาเรื่องยอด
ครับ อืม อ๋อ ครับ
มันจะเป็นเศียรโล้นเกือบทั้งหมดที่เราเคยเห็นครับพวกหนุมานเอยสิบแปดมงกุฎเอยอะไรพวกเนี้ยแต่ทีนี้ว่ายอดเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่เศียรจะมีชมพูพานมีสุขีพครับ
อืม ครับ
แต่ทีนี้ว่าหนุมานครองเมืองเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นกัน
ครับ
เพราะว่ามันเป็นตอนที่หนุมานเนี่ยช่วยพระรามรบทศกัณฐ์ล้มแล้วแล้วพระรามแบ่งเมืองให้ไปครองครับถึงจะได้ใส่ยอด
อืม โอ
ใช่ครั้บ
อันนี้นี้เดี๋ยว
อันนี้เก็บ
เดี๋ยวหมุนหมุนให้ดูนะฮะ
จ้ะ
นี้ขออนุญาตน้องบีนะ
ครับ ครับผม
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนี่ครับเป็น
จ้ะ
ศิลปะที่สวยงามมากนะครับ
แทบจะรวมสิบหมู่ไว้ในเสียงเดียวเลยครับ
นี่นะฮะอันนี้คือสวยงามมาก
อ่าแล้วตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ
โอ
ตัวลาย้ท้ายลายท้ายนี่โดยปกติจะเป็นงานเขียนสีแต่ตัวนี้เป็นงานประดับมุกไฟครับ
อืม
เป็นการฉลุมือทั้งหมดแล้วที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือครูที่สอนประดับมุกผมแกแนะนำว่าหนุมานครองเมืองแล้วแต่ทำไมถึงเป็นเป็นลิงสามหน้า
ครับครับ
เพราะตัวนี้คือหนุมานแผงฤทธิ์ครับ
อืม
มีฤทธิ์ด้วยครองเมืองด้วยครับ
โอ้โหเป็นศิลปะที่สวยงามมากนะครับผม
ครับ
เขมชาติ ชาแนล ก็เพิ่งได้ได้ดูได้ชมวันนี้นะฮะดีใจมากเลยวันนี้ที่เมื่อเช้าตอนผมออกไปข้างนอกแล้วไปเจอน้องบีเขาไปซื้อของพอดีแล้วก็ก็เลยถ่ายช็อตมานิดหนึ่ง
ครับ ครับ จ้ะ
ว่าให้คอยติดตามผลงานของน้องบีนะครับเนี่ยฮะ
ครับ
คือวันนี้น้องบี อ่าเป็นบุญตานะฮะเพิ่งเพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันเนี่ยที่ว่าได้ชมใกล้ชิดขนาดนี้นะเป็นศิลปะที่แบบสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ
ลองถ่ายรายละเอียดดูได้ครับลองชมใกล้ๆเลยครับ
อ่านี่นะฮะ โอ้โหผม <laughs> ไม่เคยเห็นที่ไหนสวยงามมากนะครับ
ครับ ฟันมุกเขี้ยวมะลิก็เป็นแกนมุกตาก็เป็นมุกครับมุกไฟทั้งเสียนเลย
อื้อหือ
อันนี้เก็บไว้นานฝุ่นเกาะเยอะไปหน่อย
เป็นเป็นศิลปะที่แบบ
ครับ จ้ะ
โอ้หาหาคนทำยากอะนะเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
น่าจะหาคนทำยาก
ครับ
ทำใช้เวลานานไหมฮะใช้เวลาทำน้องบี
โดยปกติถ้าทำจริงๆจังๆเลย ประมาณ ไม่เกินสามถึงหกเดือนครับถ้าเสียนแบบยากๆเลยครับ
ครับผม
แต่เสียนนี้ผมเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยมันก็เลยต่อเนื่องเป็นปีครับ
อ๋อเป็นปี
เวลามีเวลาว่างก็ค่อยเข้าไปทำอย่างเงี้ยครับ
โอ้ครับผมครับผม
ใช่
อันนี้ถ้าถ้าเกิดว่ามี ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าท่านที่ ชอบสะสม นี่ฮะ
ครับ
ศิลปะแบบนี้หรือว่าเขาเรียกว่าหัวหัวโขนอะไรนะฮะ
อันนี้หัวโขนครับ
หัวโขนของ
อ่าผมเรียนกับท่านอาจารย์ธนงศักดิ์กินธรรมครับ
ครับผม
เป็นของวิทยาลัยในวังชายครับ
อือหือแล้วถ้าถ้าแบบว่าติดต่อติดต่อน้องบีติดต่อให้ทำหรือว่า
ครับผม
ต้องต้องทำยังไงฮะถ้าจะ
ก็เดี๋ยว
มารับชมหรืออะไรอย่างเงี้ยผลงานของน้องบีอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อันนี้
ให้ให้ติดต่อ
โดยโดยส่วนตัวผมไม่ได้รับทำแล้วครับเพราะว่าผม
อ่า
ไม่ได้ทำถ้าจะถ้าสนใจยังไงเดี๋ยวผม จะลองถามผู้ที่ยังทำอยู่อะครับหมายถึงคนที่รู้จักกันอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ เอ่อให้ให้เบอร์โทรติดต่อได้ไหมครับเบอร์โทรติดต่อแบบว่าให้ติดต่อให้มีอะไรให้ปรึกษาน้องบีก่อน
จ้ะ ครับ ได้ครับ
ติดต่อน้องบี
โทรโทรมาถามก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปถามอีกทีหนึ่งว่าถ้าเขาว่างสะดวกทำก็ค่อยคุยกันอีกทีครับ
อ่า อ๋อ
เพราะตอนนี้ตัวผมเองผมไม่ได้รับทำแล้วครับ
ครับผมครับผม
จ้ะ
อ่า วันนี้ผมก็นำศิลปะดีๆนะฮะที่หาชมยากไม่รับรองไม่มีที่ไหนนะนะในประเทศไทยนี้ผมว่าศิลปะแขนงนี้ทำหัวโขนหรือว่าหัว
ครับ ครับ
หนุมานเป็นแบบนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ ท่านใดสนใจ หรือ สนใจจะมาชม ก็ให้ติดต่อผ่านน้องบีน้องบีขอเบอร์อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ขอเบอร์โทรน้องบีให้อ่าโทรเข้ามา
เอ่อศูนย์หกหนึ่ง
ครับผมศูนย์หกหนึ่งครับ
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าหก
สามศูนย์ห้าหกครับ
สามศูนย์ห้าหกนะครับสามศูนย์ห้าหกเนาะอ่าติดต่อโทรเข้ามาหาน้องบีได้นะครับ
เดี๋ยว ต้องต้องต้องบอกก่อนว่าเสียนเสียนหัวโขนพวกเนี้ยตอนเนี้ยมันมันมีคนทำเยอะมากครับ
อืม
แล้วท่านอาจารย์ผมล่าสุดตอนนี้ท่านทำถึงขั้นทำเสียนมุกทั้งเสียนแล้วครับตอนนี้
โอ้โหครับผม
ครับ
งั้นวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าช่องเขมชาติ ชาแนล นะครับแล้วมีคลิปหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวจะผมกับน้องบีจะนำมาเสนอนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณน้องบีมากนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
สวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ แล้วก็ลอง